Seven Knights สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมนะครับแอดแมทนะครับ Acid Aqua นั่นเองครับ ก็ในคลิปนี้เราจะไป test เบลิก้ากันต่อนะครับ โดยที่จะเป็นสงครามชิงปราสาทนะครับ ด่านเจฟนั่นเองนะครับ ซึ่งด่านเจฟเนี่ยมี อัตราบล็อกที่สูงแล้วก็มีสะท้อนพอดีนะครับ ก็เบลิก้าเนี่ยมีตั้งสะท้อนนะครับ จะมาลองดูว่า damage ของเบลิก้าเนี่ยมันจะ พอสู้กับเซอินได้หรือเปล่านะครับ แต้มเซอินที่ผมทำไว้เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้านนะ แล้วก็เมื่อกี้ผม test ตีไปแล้วเนี่ยตีไปได้สัก 1,394 ล้าน แต่ว่ารู้สึกว่ายังจูนของได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมไปใส่เล่นเกรด Awake นะครับ เพื่อที่จะ test ว่าการที่เรากด skill Awake รัวๆเนี่ยมันจะ ทำแต้มได้ดีไหมนะครับ แต่ผมคิดว่ามัน ติด cooldown นานเกินไปนะครับ ก็เลยไปเปลี่ยนใหม่นะครับ รอบนี้นะครับจะมา test แบบว่าใส่เป็น gem ลด cooldown แทนนะครับ ก็ของเบลิก้านะครับจะเป็น 2 จุดอ่อน 2 โต้นะครับ แล้วก็เป็น gem ลด cooldown นะครับ critical damage จุดอ่อน damage นะครับ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เป็นแหวน damage อะไรก็ได้นะครับ ที่ หาได้เช่น critical damage เจาะเกราะเพิ่มพลังโจมตี จุดอ่อน damage นะครับแหวน amethyst ใหม่ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ Limit Break ผมปรับใหม่นะครับ ผมถอด potential ของถ้ำมังกรออกนะครับ ใส่เป็นอัตราคริอัตราจุดอ่อน แล้วก็ตีธาตุมืดแรงขึ้น ที่ต้องใส่ 2 อย่างนี้ขนาดนี้เพราะว่า ค่า buff กิลนะครับจะไม่มีผลในโหมดสงครามชิงปราสาทนั่นเองทำให้เราไม่ได้ buff cri ของ buff กิลแล้วก็ ไม่ได้ใส่ราเชลทำให้ไม่มี buff จุดอ่อนอีกนะครับทำให้อัตราจุดอ่อนหายไปเยอะพอสมควรนะครับ จิตวิญญาณนักสู้เป็น basic นะครับก็คือตีหนึ่งเป้าแรงขึ้นนะครับลด cooldown แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับ ทีมผมใช้เป็นทีมซีกวาเนซ่านะครับโดยที่ซีกเนี่ยสามารถ reset เกต Awake ให้วาเนซ่าได้แล้วก็วาเนซ่าเนี่ย reset เกต Awake กับซีกได้แต่ ผมจะพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกต้องบอกว่าวาเนซ่าเนี่ยกด skill Awake ได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าพอเป็นเด็กเราจะแปลงร่างอีกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ skill Awake ของซีกก่อนนะครับในการ reset skill เบลิก้าแล้วก็ใช้วาเนซ่ามา reset skill ให้ซีกทีหนึ่งแล้วซีกเนี่ยจะสามารถ reset skill ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะสามารถยิง Meteor ได้ 1 2 3 4 ครั้งนั่นเองนะครับ นะฮะ4ลูกนะครับมาดูว่า จะ work หรือเปล่านะครับรีน่ากับซิเวียก็เป็นตัว buff นะครับซิเวียเป็นตัว buff พลังโจมตีเวทนะครับแล้วก็รีน่าเป็นตัว buff cri กับ critical damage นะครับ item ทั้ง 4 ตัวเลยนะครับใส่เอาอึดนะครับก็อึดที่สุดเท่าจะทำได้นะครับแล้วก็ วาเนซ่าเนี่ยจะใส่เร่งเกต Awake กับซีกเร่งเกต Awake นะครับแล้วก็ซีกจะเป็น2ตอบโต้นะ ซีกกับ เบลิก้าจะเป็นตัวตอบโต้ของทีมนะครับซึ่ง skill ของเจฟเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ3เป้ามันจะไม่ค่อยโดนเบลิก้าหรอกทำให้เบลิก้าเนี่ยเก็บเกต Awake ช้ามากๆเลยนะครับผมก็เลยมาเปลี่ยนใหม่ มาเป็นสายยิง damage แทนนะครับไม่รู้ว่าจะทำแต้มได้ดีกว่าหรือเปล่านะ ผมขอเพิ่ม gem ตอบโต้ให้กับซีอีกเม็ดหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าจากที่ test มาตาหนึ่งเมื่อกี้นะครับยังตอบโต้ได้ไม่น่าพึงพอใจเท่าไหร่นะ
จำเป็นต้องหยุดยั้งความบ้าคลั่งเอาไว้ไหม
เอามาป้องกันออกแล้วกัน เพราะว่าบอสไม่ได้ตีแรงอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็เรามีลีน่าคอย heal ด้วยนะ จัด formation ประมาณนี้แล้วกัน ก็ ที่ผมเอาซีขึ้นมาข้างบนเพราะว่าเผื่อ skill มันโดน3เป้ามันจะได้สาดมาโดนด้านหลังบ้างนะ เกี่ยวปะวะไม่น่าเกี่ยวหรอก <laughs> นะครับ ไม่น่าเกี่ยวหรอกอ่ะเอาซีกับไวเนซ่าไว้ใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ เผื่อเวลาโดน skill จะได้โดนทั้งคู่ จะได้เก็บเกจ awake ในตัวนะเอาแบบนี้แล้วกัน โอเค สัตว์เลี้ยง1เป้านะครับ passive ID นะครับ เป็นเพิ่มอัตราจุดอ่อนโจมตีจุดอ่อน แล้วก็ตอบโต้เพิ่มโจมตีเวทนะครับ ค่า critical ของเบลิก้าจะอยู่ที่ 20 นะครับ บวก กับลีน่า50 เป็น 70 นะครับ 70 นะ อัตราจุดอ่อนอยู่ที่ 64 บวกกับ passive อีก 10 เป็น 74 นะครับ อัตราคิดจุดอ่อนอยู่ที่ 70 กว่าๆนะ ทั้ง 2 อย่างเลย ถือว่าน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าเราเร่งได้แค่นี้นะ ไปลุยกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะสามารถลง Meteor ได้บ่อยเหมือนกับรอบที่แล้วหรือเปล่า รอบที่แล้วเนี่ยมันก็ลงได้ 4 ลูก แต่ว่า เก็บเกรดเวกช้ามากนะครับ เพราะว่า skill ของ monster อีกฝ่ายเนี่ยมันสาดมาไม่ถึงเบลิก้านะทำให้ skill เบลิก้าเนี่ยต้องเก็บจาก skill ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อย
ก็ขอเน้นไปที่ skill ของเบลิก้าก่อนแล้วกันนะครับ
เป็นไง
แล้วเดี๋ยวค่อย buff นะ กดทิ้งไว้สัก skill หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว buff critical ขึ้นมา
แข็งแกร่ง
โอเค
ยิ่งขึ้น
แล้วเดี๋ยวกด skill เบลิก้าต่อนะครับ ถ้าเกิดซีมันโต้สวยก็ลด cooldown ให้เบลิก้า โอเค สวยก็ยิงต่อนะฮะ ซีเกตเต็มเร็วเพราะว่ามีคุกคามนะครับทำให้ ศัตรูเนี่ยมาตีที่ซีกนะ
เป็นไง
แต่เบลิก้าเนี่ยจะเก็บช้าค่อนข้างช้าเลย แล้วก็ skill บังด้วยมองไม่เห็นเกต บ้าจริง เฮ้ย เมื่อไหร่จะแก้นะเนี่ยจุดเนี้ย โอเค buff หนึ่งเป้าพร้อมนะครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลามา reset skill awake นะครับ ของซีเนี่ยมัน reset skill awake ให้กับรีน่าได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ buff critical damage ได้จนจบเกมนั่นเองนะ อันนี้ผมกด heal เล่นๆนะครับ เพื่อเก็บเกรด awake รีน่านะ เพราะว่า skill มันไม่ทันนะครับ
การรักษาบทเพลง
cooldown ไม่ทัน อ๋อจะเต็มแล้วนะครับเบลิก้า skill นี้เต็มแล้ว โอเค เดี๋ยวขอ buff cri ก่อนแล้วค่อยยิงอุกกาบาตแล้วกัน
เป็นไง
พอยิงอุกกาบาตเสร็จก็ควรรีบๆกด reset เกจ awake เลยนะครับ เพราะว่า reset skill awake เลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันเสียเวลาต้องมานั่งเก็บ skill ใหม่นะ เก็บเกจ awake ใหม่นะครับ
พลังสามัค
ขอ buff cri ก่อนนะครับ เอา cri damage นะ skill นี้ โอเค พร้อมแล้วนะครับ buff ครบแล้ว ยิงได้ หวังว่าจะติด cri กับจุดอ่อนแล้วกัน หา damage ไม่เจอ damage ไหนโอ้อยู่ข้างล่างหรอ <laughs> ผมจะต้องล็อกหน้าจอแล้ว
ได้เหรอ
เดี๋ยว reset gateway ก่อนนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันล็อกหน้าจอตรงนี้ได้เลยหรือเปล่านะไม่รู้ว่าต้องออกเข้าใหม่หรือเปล่า ลองดูแล้วกัน แล้วก็ reset gateway นะครับใช้ skill awake ของซีก่อนนะ
ช่างกล้าหาญซะจริง
แล้วก็กลับไปเล่นเบริก้าต่อเหมือนเดิม อันนี้พอผมใส่ gem เป็นลด cooldown 20% มาปุ๊บ skill จะไม่มีปัญหาแล้ว จะกดได้เรื่อยๆนะเพราะว่าซีเราจะโต้เกือบตลอดนะครับเนี่ย
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ
ไม่โดนเฉยเลย พอเราย้ายตำแหน่งซีขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นหลบ skill หมดเลย <laughs> นะฮะ damage ที่เราทำได้นะครับกับแต้มที่ขึ้นเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับแต้มที่ โอ้โหเสีย skill จะได้แต้มที่ขึ้นเนี่ยมันจะคูณไปเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับของ damage นะ
อัญเชิญวงเวท
ก็ไม่ต้องไปสนใจแต้มข้างบนก็ได้เดี๋ยวเราตีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงว่ามันสรุปได้เท่าไหร่นะ เพราะ damage ที่เรายิงได้เนี่ยมันแค่ประมาณ 2-3 ล้านใช่ไหมแต่แต้มนี้วิ่งขึ้นเป็น
เวทมนต์ของฉันหน่อย
40-50M เลยนะ
เป็นไง
ปึ๊บเห็นไหมฮะ ระหว่างรอ skill ก็เนี่ย buff รีน่าก็ได้นะครับเนี่ย buff cri หมดแล้วนะ14 turn นะครับ ผมช้ามา2 turn แล้วนะไม่ได้สังเกตนะครับ โอเค ค่อยๆ buff ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราจะมีจังหวะช่วงที่ skill ติด cooldown นะครับ
เป็นไง
ก็นี้ก็เก็บเกจเอาไว้รีน่านะเดี๋ยวผมใช้ฮิวรีน่านะครับ แวะไปเบลิก้าก่อนเบลิก้าสำคัญกว่า แล้วก็เอาเวกรีน่ายังไม่หมดก็เดี๋ยวใช้เมทิโอเลยแล้วกันนะ เมทิโอเสร็จก็วานิซ่าแปลงร่างพอดี
สลายไปซะ
โอ้อันนี้ติดคีย์จุดอ่อนนะครับสวยไม่ติดบล็อกด้วยแรงเลยช็อตนี้
ได้เหรอ
วานิซ่าแปลงร่าง
การหมุนเวียนของเวลาอันไร้ที่สิ้น
<laughs> โคตรอยากเล่นเลยวานิซ่าเมื่อไหร่จะ mid awake อะ <laughs> โอเคแล้วก็กลับมาเก็บเกจ awake ของเบลก้าเหมือนเดิม awake ของรีน่านะครับกับพริบแล้วนะ เดี๋ยวเราเก็บเกจ awake รีน่าต่อนะครับ
เป็นไง
โอเค เกจ awake ของเบลก้าเนี่ยจะใหญ่มากนะครับ <laughs> ใช้ skill ขึ้นมาแค่เนี้ยขีดหนึ่ง มันจะซอยไปประมาณ4ช่องใช่ไหมครับเนี่ยหลอดมันจะมี4ช่องนะ
อัญเชิญวงเวท
ของเบลิก้าเนี่ยมันจะขึ้นช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับ
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ
โอเคแล้วก็ ติด cooldown หมดก็เดี๋ยวใช้ skill ของรีน่า buff แล้วกันนะครับ buff cri ไปหรือ heal ดี heal แล้วกัน
การรักษาบทเพลง
โอเค เอาเบลิก้าก่อนเบลิก้ามัน skill cooldown นานกว่าเดี๋ยว ค่อย buff cri นะ โอเคแล้วก็ buff cri
เวทมนต์ของฉันหน่อยนะ เป็นไง
ปึ๊บปึ๊บ โอเคเกตมาแล้วสวยเลยนะครับ
จะหลบได้เหรอ
พลังสามัคคี
buff cri ฮะ 50% นะครับในสงครามชิงปราสาท อันนี้ในทีมเราไม่แบบจุดอ่อน damage เลยนะเนี่ยจริงๆเบลก้าสามารถ สร้าง damage ได้สูงกว่านี้นะครับก็หวังว่าตัวในอนาคตจะมีตัวมา buff เพิ่มนะ อาจจะเป็นเฮเลเนียเอ้ยเฮเวเนียก็ได้นะครับบาฟานะ โอเค เมื่อกี้ได้ดู damage เลยเมื่อกี้แล้วก็ซีกนะครับ reset ครั้งสุดท้ายนะ หลังจากนั้นเราก็ไปเก็บเกรดใหม่นะครับ เสียดายวาเนซ่าแปลงร่างซ้ำไม่ได้นะ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยแบบ Unlimited Meteor เลยนะ ตอนแรกผมก็กะจะไป Unlimited แหละแต่แบบ อ๋อ วาเนซ่าแปลงร่างซ้ำไม่ได้จบแล้ว <laughs> เกือบแล้วไหมล่ะ buff cri หมดแล้วนะไม่เป็นไรผมเน้นไปที่เกรดเอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวกดอันนี้ก่อน เน้นไปที่การเก็บเกรดเอาไว้นะ <laughs> ไม่ได้เน้นที่ skill damage แรกเท่าไหร่นะครับวัดดวงไปหน่อยแล้วกันนะครั้งหนึ่งนะ
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ เป็นไง
นั่นไง ติดบล็อกเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็
จะหลบได้เหรอ
buff cri นะครับขึ้นมา ตอนนี้ภารกิจ reset เกรด awake เราหมดแล้วเหลือเวลา3นาทีตอนนี้ก็เป็นการ spam skill แรกเรื่อยๆนะครับ
แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
ยังยิง Meteor ได้อีก1ครั้งนะฮะ เนี่ยซีฟใส่เจมโต้มาแล้วทำงานดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ
แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันตีไม่โดนนะมันก็จะซวยๆหน่อยนะครับ เพราะว่า skill อีกฝ่ายมันเป็น3เป้าไงมันก็แบบนั่นแหละท่านผู้ชม มันก็วัดดวงอะนะ <laughs> มา Meteor ดอกสุดท้ายนะครับ โอ้ยสวยนะครับ ก็เรื่องบล็อกเนี่ยก็ต้องวัดดวงนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่มีตัวลดบล็อกเลยนะครับในสงครามชิงปราสาทแต่ว่าต่อให้ใส่ตัวลดบล็อกมาเนี่ยคังงูระเนี่ยปกติก็ใส่คังงูระมาใช่ไหมมันก็ยัง <laughs> ติดอยู่ดีนะ ค่าบล็อกมันสูงมากเลยนะครับ โอเค โอ้ ซีโต้ cooldown แต่ว่ายังติด cooldown อีกหน่อยหนึ่งนะเสียดายมากเลยอะเมื่อกี้มันจะรัวกว่านี้นะ
อัญเชิญวงลี
อ๋อแล้วอยู่ในนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ได้ buff ลด cooldown ของ buff กิลด้วยนะ ใช่ใช่เพราะ buff กิลไม่มีผลในโหมดสงครามชิงปราสาทนะครับ
เป็นไง
คือมันอาจจะฟังดูแบบทะแม่งทะแม่งนะ เป็นคอนเทนต์กิลแต่ไม่ได้ buff กิลนะ <laughs> คือเพราะว่าสงครามชิงปราสาทอ่ะมันเป็นคอนเทนต์แรกนะครับของกิลมันก็หมายความว่ามันคือคอนเทนต์ในการเก็บแต้มกิลนั่นเองนะครับมันก็เลยยังใช้ buff ไม่ได้นะแต่จริงๆก็ควรใช้ได้แหละนะจะพูดไปแล้ว มันก็แหม่งๆนิดนึงนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า damage จะแซงของเซอินผมไปได้หรือยังนะไอ้ 1,200 อ่ะนะครับ 1,200 เนาะถ้าผมจำไม่ผิด หวังว่าจะเกินแล้วนะ แต่ก็ดูไม่ค่อยโดดจากเดิมเท่าไหร่นะครับถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ตอนแรกนึกว่า damage จะโดดกว่านี้สิเพราะว่า skill Meteor ของเบริก้าเนี่ยถ้าเทียบใน มังกรใช่ไหมถ้ามังกรเนี่ยมันแรงกว่าเซอินประมาณ5เท่าเลยนะเซอินฟันทีละ1 ล้านถึง2 ล้านใช่ไหมแต่ Meteor ที่ผมยิงตอนนี้มันประมาณ
เป็นไง
9 ถึง 10 ล้านน่ะ ผมก็เลยนึกว่า damage มันจะพุ่งพรวดกว่านี้สิ <laughs> นึกว่าแบบมันจะเห็นผลชัดเจนนะ กลายเป็นว่าแบบ มันก็คงจะแรงกว่านะน่าจะแรงกว่าแล้วแหละแต่ว่า
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นึกว่ามันจะแรงกว่านี้
พลังสามัคคี
โอเค50 วิสุดท้ายนะครับน่าจะยิงได้ครั้งหนึ่ง2ครั้งนะ
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ
เรื่องการ buff damage นะครับของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยหลังจาก reboot มาเนี่ยเขาถอดเอฟเฟกต์ไปหลายอย่างนะครับเช่นเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายรวมไม่ใช่อันนี้มีอยู่นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์อย่างเป็น ลดเกราะนะครับที่เป็น passive ก็หายไปนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเพิ่มพลังโจมตีเป็นเป้านะครับเหมือนกับเบลิก้าเนี่ยมี buff เพิ่ม1เป้าเนี่ยอันนี้เป็นของใหม่ของเซิร์ฟเราเลยนะ คือของใหม่ในที่นี้หมายถึงว่ามันเป็น skill นะ แต่ว่ามันมีมาก่อนหน้านี้ในจิตวิญญาณนักสู้นั่นเองนะครับเพิ่มความเสียหาย1เป้า
เป็นไง
โอเคจบเรียบร้อยนะครับ น่าจะได้ประมาณ 1,400 หรือเปล่านะ มาดู damage กัน
เห็นไหม
อ๋อได้ 1,300 นะครับ
แนะนำคำทำนายเลยนะ
1,300 แล้วก็บวกกับอีก300นะเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็น 1,600 เป็น 1,700 พอดี 1,701 นะครับ 1,700 นะครับก็ถือว่าแต้มค่อนข้างดีเลยนะ ก็ สูสีกับเซอินเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดผมไปรีเซอินใหม่มันก็น่าจะได้ประมาณ 1,500 1,600 เหมือนกันนี่แหละนะ เพราะว่าเมื่อก่อนตีไป 1,200 แต่ว่าก็ยังของไม่เทพเท่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตีได้ประมาณนี่แหละนะ 1,700 นะครับใช่ไหม 1,700 เนาะ 1,600 1,300 บวกเกือบ400เนี่ยก็เป็น 1,700 กว่าๆนะครับโอเคก็ถือว่าพอใช้ได้ก็ สนุกดีคือรู้สึกว่าจะตีสนุกกว่าเซอินนะ เพราะว่าเซอินมันจืดเกินนะแบบมันจิ้ม skill เดียวจิ้ม skill เดียวนะเออพอมาเล่นทีมนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออรู้สึกแบบเฮ้ยสนุกมือนิดนึงนะครับสำหรับสงครามชิงปราสาทนะอ่ะโอเคเดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวจะมา test อีกนะครับว่าจะทำแต้มได้ประมาณไหนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ